ใหม่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ New Yamaha PG1 Playful ได้ทุกวันของใหม่เพียบ เบรกหน้า ABS มั่นใจลดการล้อล็อก
เรือนไมล์ดิจิตอลชัดเจนทุกองศาการขับขี่
ดอกยางใหญ่ขึ้นสนุกได้ทุกเส้นทาง New Yamaha PG1 มันทุก day เท่ทุกทาง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056 701 777 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
พรรคพลังประชารัฐจัดประชุมสมาชิกพรรคเพื่อแต่งตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้การสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การประชุมจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2568 ที่บ้านเลขที่ 134/4 หมู่ 3 ตำบลหนองไขว่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีสมาชิกพรรคเข้าร่วม 75 คน พร้อมด้วยอดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนักการเมืองท้องถิ่น เข้าร่วมสังเกตการณ์ โดยที่ประชุมมีมติเลือกเรืออากาศโทเอนก ก้อนมณี สมาชิกอาวุโสของพรรค ทำหน้าที่ประธานในการประชุม ภายในที่ประชุม สมาชิกพรรคได้ร่วมกันหารือถึงบทบาทและหน้าที่ของตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการแต่งตั้งด้วยวิธีการยกมืออย่างเปิดเผยและโปร่งใส ตามหลักประชาธิปไตย ผลการประชุมมีมติแต่งตั้งนายธนโรจน์ อัครกิจชัยนนท์ นายธีรพัฒน์ ปัชชา และนางตะวันฉาย เบรดซิล ให้ดำรงตำแหน่งตัวแทนพรรคพลังประชารัฐประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้พรรคพลังประชารัฐระบุว่า การประชุมครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมของพรรคในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อคัดสรรบุคคลที่มีความเหมาะสม ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป โดยยืนยันจะส่งผู้สมัคร สส. จังหวัดเพชรบูรณ์ ครบทั้ง 6 เขต การจัดประชุมดังกล่าวนับเป็นอีกก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของพรรคในระดับจังหวัด และเป็นการขับเคลื่อนกระบวนการประชาธิปไตยภายในพรรคให้เป็นไปอย่างเป็นระบบและโปร่งใส
ทำกิน ถ้าเราต้องการต่อยอดจากมรดกที่มีได้